ชายคนหนึ่งนั่งนิ่งในห้องขังเย็นเฉียบ แสงไฟนีออนกระพริบเหนือศีรษะ เสียงหยดน้ำกระทบพื้นซีเมนต์ดังอย่างสม่ำเสมอ เขาถูกใส่ร้ายว่าฆ่าภรรยาของตัวเอง ไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขา แม้แต่แม่ของเขาก็หลีกเลี่ยงสายตา กลิ่นอับจากผ้าห่มเก่าและกลิ่นเหล็กจากลูกกรงตีขึ้นจมูก คืนแรกเขาได้ยินเสียงกระซิบจากมุมมืด เสียงนั้นแหบพร่าและเหมือนมาจากใต้พื้น เจ้าถูกเลือกแล้ว เสียงนั้นพูด เขารีบลุกขึ้นมองหาเจ้าของเสียง แต่มีเพียงเงาดำของตัวเองสะท้อนบนกำแพง จากนั้นความมืดก็ล้อมรอบ ในฝันเขาเห็นตาของภรรยาจ้องมองเขาด้วยน้ำตา เลือดไหลอาบหน้าของเธอ และเสียงหัวเราะต่ำดังขึ้นจากด้านหลัง เขาสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมตัว มือของเขาสั่นแต่เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างในอก เขาสามารถมองทะลุกำแพงได้เพียงแค่จ้อง เขาสามารถได้ยินเสียงความคิดของผู้คุม เขาไม่เข้าใจว่าทำไมหรืออย่างไร แต่พลังนั้นก็เพิ่มขึ้นทุกคืน คืนหนึ่งเขามองเห็นเงาสีดำคลานอยู่บนเพดาน มันไม่มีหน้าไม่มีรูปร่างแน่นอน มันพูดด้วยเสียงภรรยาของเขา เธอไม่สมควรรอด เขากัดฟันพยายามไม่กรีดร้อง พื้นห้องสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว จากพื้นผนังผิวเริ่มร้าวและแตกร่อน รอยร้าวกลายเป็นตา ตาหลายร้อยคู่จ้องมาที่เขาอย่างเย็นชา ห้องขังแคบๆกลายเป็นเหมือนหลุมศพ เสียงจากทุกทิศทางซ้อนทับกัน เธอฆ่าเธอเอง เธอไม่ได้รักเธอแล้ว เธอหลอกเธอมานาน เขาอุดหูแต่มันไม่ช่วย เลือดไหลจากจมูกและหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ทันใดนั้นเขาเห็นภาพภรรยานั่งอยู่กลางห้อง เธอมีเชือกพันรอบคอ และในมือเธอคือภาพถ่ายของเขากำลังยิ้มกับผู้หญิงอีกคน เขาจำหน้าเธอไม่ได้ แต่เธอก็ยิ้มตอบเขาในภาพนั้น ภรรยาของเขาหันหน้ามาช้า หาหะ ตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและเลือด เธอพูดว่า ฉันตายเพราะเธอไม่เลือกฉัน เงาดำเริ่มกลืนกินภาพนั้นช้า หาหะ และลามมาที่ร่างของเขา เขากรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงออกจากปาก เงาเริ่มซึมเข้าผิวของเขา เย็น เหนียว เหมือนถูกฝังทั้งเป็นในโคลนดำ เสียงหนึ่งกระซิบอีกครั้งข้างหู พลังต้องการการแลกเปลี่ยน ตอนนี้เจ้ารู้แล้วว่าเธอไม่ได้ถูกฆ่า เธอเลือกตายเอง แต่เจ้าเลือกจะลืม เขานิ่งค้าง และห้องขังก็กลับมาเงียบอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขา ช้า และหนักหน่วง เขาหายใจไม่ออก อากาศในห้องขังกลายเป็นควันดำ มันคืบคลานเข้าโพรงจมูกลำคอและปอด เขาทรุดลงกับพื้น ตาเบิกโพลง แต่ร่างกายไม่ขยับ เสียงกระซิบยังคงอยู่ เจ้าจะมีอำนาจเหนือมนุษย์ แต่เจ้าจะไม่มีวันลืม รอยสักสีดำปรากฏขึ้นบนแขนของเขา เหมือนมีมือมองไม่เห็นจารึกมันลงบนผิว เส้นสายวงเวียนเหมือนอักษรโบราณ ร้อน แสบ กลิ่นเนื้อไม่คละคลุ้ง เขาพยายามจะร้องแต่ลำคอแข็งเป็นหิน ในจิตใจมีภาพผุดขึ้นราวกระแสไฟ เขาเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง หญิงสาวในภาพถ่าย เธอยืนอยู่ริมแม่น้ำ ยิ้มให้เขา มือของเธอเปื้อนเลือด และข้างตัวเธอคือศพของภรรยาเขา ตาเบิกโพลง ปากอ้าค้าง หญิงสาวกระซิบ เธอขอให้ฉันช่วย และเธอก็ทิ้งฉัน แม่น้ำเบื้องหลังกลายเป็นสีแดงสด คลื่นเลือดซัดขึ้นฝั่งช้า หาหะ พร้อมกับเสียงกระดูกแตก เขาถูกลากกลับสู่ความเป็นจริง ในห้องขัง แต่กำแพงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยรอยมือ รอยเล็บ รอยเลือด เหมือนมีใครหลายคนพยายามหนีจากที่นี่ เขาสัมผัสกำแพง เย็น แต่เหมือนมีชีพจรเต้นอยู่ข้างใน เขาถอยหลังอย่างช้า หาหะ และหันไปทางประตูเหล็ก ซึ่งเปิดอ้าออกเองอย่างเงียบงัน ไม่มีผู้คุม ไม่มีเสียงฝีเท้า เพียงเงามืดที่รอเขาอยู่อีกฟากหนึ่ง เขาก้าวออกไป แต่พอพ้นธรณีประตู ทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไปทันที กำแพงกลายเป็นเนื้อสดๆ พื้นหายไป เขากำลังยืนอยู่บนกระดูกที่กระเทาะเสียงดังกรอบแกรบ รอบตัวคือเสียงคร่ำครวญ เสียงร้องไห้ เสียงหัวเราะ เสียงของคนที่เขาไม่เคยเห็นหน้า และเสียงของเขาเอง ในทุกมุม พูดคำเดียวกัน เจ้าคือผู้แลกเปลี่ยน เจ้าคือประตู เขายกมือขึ้นดู รอยสักเรืองแสง สว่างขึ้นทุกวินาที เหมือนจะระเบิดจากใต้ผิว เขารู้ มันเริ่มแล้ว บางสิ่งที่เขาไม่อาจย้อนกลับไปได้อีก มือของเขาสั่น uncontrollably รอยสักบนแขนพุ่งไล่ขึ้นตามลำตัว จนถึงหน้าอก หัวใจของเขาเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกมา แต่ไม่ใช่เพราะกลัว มันคือบางอย่างที่อยู่ข้างในกำลังพยายามจะออกมา เงามืดรอบตัวเขาเริ่มหมุนวน รวมตัวเป็นรูปร่างคล้ายประตูโบราณ ประตูนั้นสั่นไหวราวกับกำลังหายใจ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เหมือนมาจากทุกทิศทางพร้อมกัน เปิดมัน ปลดปล่อยมัน เขาไม่อยากขยับ แต่ร่างกายเคลื่อนไหวเอง มือของเขายื่นไปแตะที่ประตูเงามืดนั้น ความเย็นเฉียบวิ่งเข้าสู่เส้นเลือด ตาของเขาพร่า และภาพในอดีตถาโถมใส่ เขาเห็นตัวเองในคืนที่ภรรยาเสียชีวิต แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้อยู่คนเดียว หญิงสาวในภาพถ่ายยืนอยู่ข้างเขา เธอกำลังร้องไห้ และในมือของเขาเอง คือมีดเปื้อนเลือด เขาไม่อยากเชื่อ เขาหันหลังหนีภาพนั้น แต่ภาพไล่ตามมา เขาเห็นตัวเองผลักภรรยาล้ม เห็นแววตาตื่นกลัวของเธอ ได้ยินเสียงเธอกระซิบ เธอสัญญาว่าจะไม่ทิ้งฉัน เขากัดฟัน แต่ความจริงแหลกละเอียดในใจ เขาเป็นคนฆ่าเธอเอง ไม่ใช่เพราะแค้น แต่เพราะกลัวความจริงจะถูกเปิดเผย หญิงสาวอีกคนคือคนรักเก่า คนที่เขาปล่อยให้กลับเข้ามาในชีวิต และเขาเลือกเธอ เขาเลือกทำลายทุกอย่างที่ขวางทาง รวมถึงผู้หญิงที่เขาเคยรัก เสียงประตูดังสะท้อนในหัว ตึง รอยสักระเบิดแสงสว่างเจาะร่างเขาออกจากภายใน เขากรีดร้อง แสงนั้นพุ่งสู่ประตู มันเปิดออกอย่างช้า หาหะ กลิ่นเน่าเหม็นทะลักออกมา พร้อมเสียงนับพันที่หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ภายในประตู ไม่มีสิ่งใด มีเพียงความว่างเปล่าที่ดูดทุกสิ่งเข้าไป รวมถึงเขา ร่างของเขาลอยช้า หาหะ แขนขาเหยียดตรงเหมือนหุ่นไร้วิญญาณ เขาเห็นดวงตานับไม่ถ้วนจ้องมาจากในความมืด ไม่มีคำพูด ไม่มีเสียง แต่เขารู้ พวกมันรอเขามานานแล้ว และตอนนี้ เขาคือของพวกมันแล้ว ความมืดกลืนร่างของเขาช้า หาหะ เหมือนมหาสมุทรหนืดที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ทุกสัมผัสหายไป ทุกเสียงดับลง เหลือเพียงจังหวะเต้นของหัวใจ ตูบ ตูบ ช้าลง และช้าลง จนเงียบ แต่เขายังไม่ตาย เขายังรู้สึก อยู่ เหมือนจิตวิญญาณถูกแขวนไว้ระหว่างโลก เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เบื้องหน้าคือกระจกบานหนึ่ง ภายในกระจก เขาเห็นร่างของตัวเอง ยืนอยู่ในห้องขังเดิม แต่ใบหน้าของเขาไม่เหมือนเดิม แววตานิ่งเย็น ไร้ชีวิต และยิ้ม ช้า หาหะ เย็นชา เขาตะโกน ทุบกระจก แต่ไม่มีเสียงไม่มีแรงสะเทือน กระจกกลายเป็นเหมือนผิวน้ำ สะท้อนเงาที่เปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อย หาหะ หญิงสาวในภาพถ่ายปรากฏอีกครั้งในเงาสะท้อน เธอกำลังนั่งรอที่ขอบเตียง มือของเธอถือมีดเล่มเล็ก และเธอกำลังจ้องมาที่เขา ถึงเวลาของฉันแล้ว เธอกระซิบ แล้วแทงตัวเองตรงหน้าอก เลือดพุ่งกระเซ็นใส่ผิวกระจก เขาเบิกตากว้าง แต่ไม่มีอะไรที่เขาทำได้ เลือดไหลรินลงพื้น และเมื่อหยดสุดท้ายตกกระทบ พื้นใต้เขาก็พังทลาย เขาร่วงหล่นอีกครั้ง ผ่านเสียงกรีดร้องนับพัน ผ่านเงาที่ไร้รูปร่าง ผ่านอดีตของตัวเอง จนตกลงสู่ห้องใหม่ ห้องนั้นไม่มีประตู ไม่มีหน้าต่าง มีเพียงกำแพงสี่ด้าน และเก้าอี้ตัวเดียวกลางห้อง เขารู้ว่าเขาต้องนั่ง ไม่มีใครบอก แต่เขารู้ ทันทีที่เขานั่งลง กำแพงก็เริ่มเปลี่ยน กลายเป็นกระจกทุกด้าน เขาเห็นตัวเองทุกมุม ทุกเวอร์ชั่นของตัวเองที่เคยเลือกผิด ทุกการทรยศ ทุกคำโกหก ทุกแผลที่เขาทำให้คนอื่น รวมถึงเธอ ภรรยาของเขา เธอยืนอยู่หลังเวอร์ชั่นหนึ่งของเขา และค่อยๆยื่นมือออกมา วางบนบ่าของเขา เวอร์ชั่นนั้นหันไปมองเธอ ยิ้ม แล้วพูดว่า ขอบคุณที่เปิดประตูนั้น เพราะตอนนี้ มีสิ่งที่อยู่ข้างหลัง พร้อมจะออกมาแล้ว เงาสีดำเริ่มซึมผ่านกระจกทุกด้าน และครั้งนี้ มันไม่ต้องการแค่เขา เงาดำไหลรินเหมือนน้ำมันหนืด ซึมผ่านกระจก ค่อยๆกลืนกินแสงทั้งหมดในห้อง เสียงแตกของกระจกดังขึ้นช้า หาหะ เหมือนกระดูกหักทีละชิ้น เขายืนขึ้น แต่ขาของเขาหนักราวกับตรึงด้วยโซ่ ความเย็นจัดกัดกินเนื้อจนชา และเสียงกระซิบเริ่มทวีคูณ ดังจากทุกทิศทาง หลายเสียงทับซ้อนกันเป็นชั้น เสียงของเขาเอง เสียงของภรรยาเขา เสียงของผู้หญิงในภาพ และเสียงที่ไม่ใช่มนุษย์ เลือดของเจ้าคือกุญแจ ความลืมของเจ้าคือบทลงโทษ เจ้าปลุกมันด้วยความกลัว และมันจะเดินผ่านเจ้าไปสู่โลกภายนอก เขาหันไปรอบห้อง มองหาทางหนี แต่มีกระจกทุกด้าน ไม่มีทางออก ในกระจกตรงหน้า ร่างของเขาค่อยๆเปลี่ยนไปอีกครั้ง ผิวหนังปริแตก มีเงาเลื้อยอยู่ใต้ผิว เหมือนมีสัตว์เลื้อยคลานพันกันใต้เนื้อ ดวงตาของเขากลายเป็นสีดำสนิท ไม่มีแวว ไม่มีสติ เพียงความว่างเปล่า เขากรีดร้อง แต่เสียงนั้นไม่ได้สะท้อนกลับมา มันถูกกลืนโดยเงาดำที่เริ่มลอยขึ้นจากพื้น แล้ว กระจกทุกบานก็แตกพร้อมกัน เสียงดังสนั่นราวระเบิด เศษกระจกลอยกลางอากาศไม่ร่วง ในแต่ละชิ้น เขาเห็นโลกภายนอก ห้องขังว่างเปล่า เมืองที่เขาเคยอาศัยเต็มไปด้วยเงา ผู้คนเดินไปมา แต่ไม่มีใครเห็นพวกมัน เงาดำเหล่านั้นลอยอยู่ข้าง หาหะ กระซิบในหูของคนแต่ละคน บางคนหันกลับมาด้วยรอยยิ้มแปลกประหลาด บางคนหยุดนิ่งและร้องไห้ออกมา ในเศษกระจกสุดท้าย เขาเห็นร่างของตัวเอง ยืนอยู่หน้ากระจกห้องน้ำในบ้านหลังเดิม ยิ้มให้ตัวเอง และพูดคำหนึ่งออกมา เสียงเบา ชัดเจน ฉันกลับมาแล้ว เสียงนั้นยังคงสะท้อนอยู่ในหัวเขา ฉันกลับมาแล้ว เหมือนประโยคสุดท้ายจากสิ่งที่เขาเคยเป็น กระจกทุกบานค่อยๆร่วงลงสู่พื้น แตกละเอียด เหลือเพียงความมืดที่นิ่งสนิท เงาดำรอบตัวเขาหยุดเคลื่อนไหว เหมือนรอคำสั่ง เขายืนนิ่ง ไม่รู้ว่าตนเองคือใครอีกต่อไป มนุษย์ ปีศาจ หรือเพียงแค่เปลือกของอดีตที่กลวงเปล่า แล้วแสงเล็กๆก็กระพริบขึ้นตรงหน้า แสงอ่อนๆสีทอง ลอยวนอยู่กลางห้องมืด อบอุ่น เงียบ เป็นครั้งแรกที่ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีเสียงกรีดร้อง มีเพียงแสงนั้น เขาก้าวเข้าไปใกล้ รู้สึกถึงความทรงจำหนึ่งผุดขึ้น ภาพภรรยาเขายิ้มให้เขาในวันที่แต่งงาน เธอสวมชุดขาว ดวงตาเต็มไปด้วยความหวัง เธอยื่นมือมา สัมผัสแสงนั้นเบา หาหะ แล้วหายไป เหลือเพียงคำพูดสุดท้ายในหัวของเขา เจ้ายังสามารถเลือก ไม่ใช่เพื่อเธอ แต่เพื่อตัวเจ้าเอง เขาหลับตา เงาดำทั้งหมดรวมเข้ามาที่ตัวเขา เจ็บ ร้อน แต่เขาไม่ต่อต้าน เขายอมรับมัน ทุกความจริง ทุกบาดแผล ทุกความผิด และในความเงียบสุดท้าย เขายืนอยู่ลำพัง ในห้องว่างเปล่า ร่างกายยังคงเป็นเงาดำ แต่ในอกของเขา มีแสงเล็กๆซ่อนอยู่ มันไม่สว่างนัก แต่ก็ไม่ดับ เขาก้าวไปข้างหน้า แม้ไม่รู้ปลายทาง แต่เขารู้แล้วว่าเขาไม่หนีอีกต่อไป และในเงานั้น เสียงกระซิบก็เงียบลง ตลอดกาล